สองพฤติกรรมนะคะที่คุณจะเห็นชัดเจนเลยว่าคนรักของคุณเปลี่ยนไป หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าเขาเริ่มหมดรักเราแล้วนะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้สองพฤติกรรมที่โค้ชเชมจะบอกคุณค่ะ ข้อแรกเลย ลดการใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่ะ จากที่เคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ เขาจะเริ่มหาช่วงเวลาหลบหนีไม่อยากอยู่ด้วยกัน หรือหาข้ออ้างที่จะไม่เจอกันบ่อยๆ เหมือนแต่ก่อนแล้ว ซึ่งอันนี้เราตัดภาพมาเนาะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือบางคู่ตัวติดกันเลย คือต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ การใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็อย่างเช่นในเรื่องของการคุยกันบ่อยมาก วิดีโอคอลคุยกันบ่อยมาก แชทคุยกันบ่อยมาก หรือบางวันก็จะมีช่วงเวลาที่แบบว่ามันเป็นเวลาคุณภาพระหว่างคุณกับคู่รักที่จะคุยกันถูกไหม แต่ทีเนี้ยเขาเริ่มเปลี่ยนไป คุณจับสัญญาณได้ว่า เอ้ย ทำไมเขาแบบ ลดการใช้เวลาอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วก็เริ่มห่างๆ คำพูดเริ่มไม่สนิทกันเหมือนแต่ก่อน คำพูดเริ่มเหมือนแบบ คุยกันเหมือนไม่ใช่คู่รักอะ ประหนึ่งว่าเหมือนคนรู้จักธรรมดานะคะ อันนี้คือสัญญาณหรือพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมานั่นเอง สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ ตอบช้า หรือเราจะเรียกว่าไม่ค่อยตอบข้อความเลยก็ว่าได้นะคะ อีกอันนึงก็คือประเภทที่ดองแชท คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณแชทไปเขาก็ตอบมาปกติถูกไหม แล้วก็คุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะจริงจัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรักมันเริ่มลดลง เขาเริ่มหมดรักคุณแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตอบข้อความบ่อยๆ หรือเราเรียกว่าตอบช้า แล้วเขาก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ดองแชทเข้ามา เพราะอะไร เพราะว่า คือพอเราไม่ได้อยากจะสนใจแล้วอะ มันก็จะเกิดการที่แบบว่าไม่อยากคุย คุณเก็ตเรื่องนี้ไหมคะ มันจะเกิดขึ้น ตัวคุณน่ะจะสังเกตได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสองพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณปุ๊บ เราจะแก้เกมยังไง เราจะทำยังไง เราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่า เราต้องหาสาเหตุว่า เอ๊ะ ทำไมก่อนหน้านี้คือดีคือชอบ แต่ทีนี้คือเขาแบบรู้สึกเปลี่ยนไปไม่ชอบเราเหมือนเดิม เราต้องหาสาเหตุก่อน หรืออีกแบบนึงคือโค้ชจะบอกเลยนะว่า คนที่เขาแบบไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่แรกอะ คบเพื่อหวังผลประโยชน์ค่ะ เขาจะไม่สามารถที่จะทนอยู่กับเราได้นาน โอเคไหม ดังนั้นอะไรที่มันไม่ใช่นะ แนะนำเลยว่าคุณลงทุนคนเดียวไม่คุ้มหรอก ปล่อยผ่าน โอเคไหมคะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ